ตอนที่2การแต่งงานแต่เดิมที ฉันเดินเคียงข้างคุณมิคาเอล่าในเมืองที่เอ่อล้นด้วยแสงสว่างอันนุ่มนวล พวกเรามุ่งหน้าไปยังร้านกันสองคน เพื่อลองชุดที่จะสวมใส่ในพิธีแต่งงาน ว่าแต่ว่าเมื่อวานเป็นพิธีที่พิเศษสุดไปเลยนะคะ ทั้งสองคนท่าทางมีความสุขมากเลย ขณะที่ฉันหวนนึกถึงภาพพิธีเสกสมรสที่ถูกจัดขึ้นเมื่อวาน คุณมิคาเอล่าก็ขี้ยิ้ม
実は二人ともルシアンと僕が小さな頃からお世話になってる人なんだ。
ความจริงทั้งสองคน เป็นคนที่เคยช่วยเหลือดูแลลูเซียนกับผมตั้งแต่เด็กน่ะ
天の国に来た時はよく僕たちと遊んでくれて。
เวลามาที่แดนเวหา ก็มาเล่นกับพวกเราบ่อยๆ อย่างนั้นเองสินะคะ จะว่าไปเหมือนจะคุยกันอย่างสนิทสนม
だから二人が幸せな結婚をして本当に嬉しい。
เพราะงั้นผมดีใจจริงๆ ที่ทั้งสองคนได้แต่งงานกันอย่างมีความสุข แต่ทันใดนั้น รอยยิ้มของคุณมิคาเอล่ากลับเจือแววเศร้า ลูเซียนก็ด้วย ถ้าอยู่ได้นานกว่านี้ก็ดีสิ เขาบอกว่าไม่อยู่ที่นี่นานคงดีกว่า พิธีจบปุ๊บก็หายตัวไปทันทีเลย งั้นเหรอคะ คุณลูเซียน พี่ชายฝาแฝดของคุณมิคาเอล่า ในอดีตเขาเคยล่วงล้ำเข้าไปในสถานที่ที่ถูกเรียกว่าอาณาเขตต้องห้าม ด้วยอุบัติเหตุอันไม่คาดคิด ปีกสีขาวบริสุทธิ์ของเขาจึงถูกย้อมเป็นสีดำ คุณลูเซียน คงกลุ้มใจที่จะมาที่นี่แน่ๆ และคุณมิคาเอล่าที่เห็นท่าทีนั้นก็ด้วย เนื่องจากแดนพิพากษาที่พวกเขาอาศัยอยู่เป็นเมืองขึ้นของแดนเวหา จึงมีการติดต่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันเช่นนี้ แต่บริเวณรอบๆ ก็ไม่มีผู้มีปีกสีดำเลยแม้แต่คนเดียว นึกแล้วเชียว แม้แต่ในอาณาจักรนี้ก็คงมองผู้มีปีกสีดำในแง่ลบด้วยสินะ ตอนที่ความเศร้าเข้าครอบงำในอก จนเผลอก้มหน้านั่นเอง เพียงแค่เป็นปีกสีดำก็โดนกดขี่ข่มเหง ขนบธรรมเนียมที่เลวร้ายแบบนั้น สักวันหนึ่งผมจะเปลี่ยนมันให้ได้ ขนาดวันแห่งความสุขของคนที่รัก ยังอยู่อวยพรให้เป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้ มันน่าเศร้านะ คุณมิคาเอลา เจตนารมณ์อันแรงกล้าฉายให้เห็นจากแววตาและคำพูด ฉันที่ใจเต้นรัวจึง คุณมิคาเอลาเปลี่ยนแปลงได้แน่ค่ะ ฉันเองก็คิดแบบนั้นค่ะ ฉันเองก็คิดแบบนั้นค่ะ ดังนั้น ผมจะพยายามนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็จะไม่ท้อแท้ เพราะมีเธอคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆแบบนี้ แววตาแน่วแน่ของคุณมิคาเอล่ามองตรงมาที่ฉัน ทันใดนั้นก็เห็นชายหญิงที่ดูสูงศักดิ์เดินออกมาจากโบสถ์เล็กๆซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆ จะดีจริงๆหรอ ที่ไม่ใช่วิหารเวหา ท่านพ่อท่านแม่ของคุณจะยอมอนุญาตไหมนะ ผมเกลี้ยกล่อม ให้ท่านพ่อท่านแม่เข้าใจเอง ว่าผมอยากสาบานรักกับเธอที่นี่ เพราะเป็นสถานที่ที่ได้พบเธอครั้งแรก หญิงสาวยิ้มดีใจ แล้วเอนกายอิงแอบชายหนุ่ม เมื่อมองภาพของทั้งคู่ที่ดูมีความสุขจากใจ ความรู้สึกอบอุ่นก็แผ่ซ่านไปในอก คู่รักเมื่อกี้จะจัดพิธีแต่งงานที่นี่สินะคะ ท่าทางมีความสุขมากเลย การแต่งงานแต่เดิมทีมันก็คงเป็นแบบนั้นแหละ ไม่ใช่สิ่งที่ถูกผูกมัดด้วยเกียรติยศชื่อเสียงหรือขนบธรรมเนียมประเพณี การทำให้ผู้คนได้รู้จักข้อดีของวิหารเวหารมันก็ดีอยู่หรอก แต่ เอ๋ คุณมิคาเอล่า เป็นอะไรไปคะ พอเอ่ยทักคุณมิคาเอล่าที่มีท่าทีแปลกๆชอบกล เขาก็ส่ายหน้าเบาๆ ไม่มีอะไรหรอก เอาล่ะ ไปที่ร้านกันเถอะ รอยยิ้มที่ส่งมาดูอ่อนโยนดั่งเช่นทุกที แต่ฉันไม่อาจลืมสีหน้าซับซ้อนที่เขาเผยให้เห็นเมื่อครู่ได้เลย แล้วเจอกัน